ก็ ดีใจมากๆเลยนะครับที่
เปิดตัวสมาชิกคนใหม่นะครับรู้สึกยังไงบ้างครับพี่โจอี้
ก็ดีใจมากครับที่ เราได้มาเป็นส่วนหนึ่งสมาชิกใหม่คนที่ 7 ของ PROXIE นะครับ
พี่ก้อยไม่ใช่ PROXIE
อันนี้เราคุยเองใช่ไหมคุยกันเอง
ไปได้ไหม อ่ะก่อนอื่นเลยค่ะ4 3 2เริ่มค่ะก่อนอื่นเลยกับวันนี้กับแคมเปญ Delivery เลยยังไงบ้างอ่ะพี่โจก่อนพี่โจก่อนเลย
ก่อนอื่นกับแคมเปญเหรอครับ โอ้ ดีใจมากครับที่แบบว่าได้เป็นส่วนหนึ่ง ของ 7 Delivery แล้วก็ได้ร่วมงานกับน้องๆ PROXIE นะครับซึ่งผมว่ามันเป็น แล้วก็มันเป็นอะไรที่ ใหม่สำหรับผมมากที่แบบได้มาทำเขาเรียกว่า เป็นแบบเพลงด้วยครับด้วยเพลงด้วยการแบบได้ร่วมงานกับน้องๆที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นศิลปินกลุ่ม บอยแบนด์นะครับมันก็เลยแบบพี่
ได้เลยพี่ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็น
ได้ข่าวมีตัดไหมครับมีตัด
พี่ใจเย็นพี่ใจเย็น
ก็ดีใจครับดีใจที่แล้วก็น้องๆก็ทำงานกันอยู่ด้วยกันก็น่ารักน่ารักก็คือจริงๆก็รุ่นราวคราวเดียวก็ไม่ได้ห่างกันมากก็เหมือนแบบเป็นเพื่อนๆกันมากมากกว่าครับแล้วก็ พอได้ทำงานได้เรียกว่าได้จูนกันไม่ได้จูนกันเยอะก็ได้คุยกันนู่นนี่นั่นก็ง่ายๆครับน้องๆน่ารักมากๆแล้วก็ ขอบคุณทาง 7 Delivery 7-Eleven นะครับที่ให้พวกเราให้ผมได้มีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งในแคมเปญนี้ครับ
อ่ะแล้วน้องๆ PROXIE ล่ะจ๊ะเป็นไงบ้าง
ครับบรรยากาศสนุกสนานมากครับจริงๆผมมีเรื่องจะสารภาพครับ พี่โจอี้อาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อนนะฮะคือจริงๆแล้วเนี่ยพวกเรา PROXIE เองคลุกคลีกับพี่โจอี้ตั้งแต่สมัยที่เรากำลังปล่อยซิงเกิลที่2แล้วครับ
สมัยที่เรายังไม่เคยมาโคจรกัน
คือตอนนั้นที่พวกเรา PROXIE กำลังไลฟ์กันใช่ไหมครับอันนี้เป็นเรื่องเมานะคือผมเนี่ย คิดคำคาถาอวยพรยอดวิวเพลงไม่ออกผมก็เลยแอบขโมยเพลงของพี่โจอี้เพลงนาหน้าทองเนี่ยมาดัดแปลงเนื้อนิดหน่อยบอกว่ามาขอเป่าคาถาให้ยอดวิวไหลหน่อยซึ่งปรากฏว่าเพลงพี่โจอี้ได้ผลจริงๆครับทำให้เพลงคนไม่คนเราแบบว่ามีคนเข้ามาฟังแล้วเข้ามาแบบมาดูพวกเรามากขึ้นก็คือแบบอาจจะเป็นในเรื่องของโชคชะตาก็ได้นะครับที่บังเอิญตอนนั้นผมเลือกเพลงพี่โจอี้มาขับร้องแบบว่าทำให้เพลงเราแบบเป็นที่รู้จักขึ้นมาแล้วโอกาสณวันนี้ก็เกิดขึ้นแล้วขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกคนด้วยนะครับที่ทำให้พวกเรา PROXIE กับพี่โจอี้นะครับมีโปรเจกต์เซเว่นดีๆแบบนี้ขึ้นมาครับ
ขอบคุณครับ
พี่โจอี้คือเป็นคนที่เก่งมาก
ใช่ครับ
โปรเจกต์พิเศษนี้มีแบบเขาเรียกนะแคมเปญอะไรน่าสนใจบ้าง
ว้าว
ก็มี
อะไรครับพี่โจอี้
มีอะไรบ้างนะ
จริงๆแล้วต้องบอกว่ามีพิเศษพิเศษหลายอย่างมากครับยังไงก็ต้องรอติดตามครับผมเพราะว่าไม่แน่ว่าเนี่ย 7 Delivery คนต่อไปอาจจะเป็นหนุ่มหล่อทั้ง 7 คนตรงหน้าคนตรงนี้นะครับ ก็ไม่แน่อยากให้เราติดตาม 7 Delivery ไว้ดีๆนะครับ
ครับผมแต่ว่าสิ่งที่สามารถพูดได้ตอนนี้ก็คือมีเพลงนะครับผม Deliver Love แล้วก็ MV ก็น่าจะปล่อยเรียบร้อยแล้วก็อยากให้ทุกคนเข้าไปฟังเข้าไปดู MV แล้วก็ทำ challenge กันเยอะๆครับเพราะว่าเพลงนี้คือจะเล่นดนตรีก็ได้นะครับ จะร้องเพลงก็ได้หรือว่าจะเต้นตามพวกเราก็ได้เพราะว่าถ้าเต้นเราตั้งใจดีไซน์มาให้ทุกคนสามารถเต้นได้แบบง่ายๆเป็นท่าบิดมอไซค์มาส่งความรักให้ทุกคนครับ
พี่โจอี้ก็เต้นได้แล้วใช่ไหมพี่
ไหนครับพี่นี่ความรักกำลังจะไป
ปึ้งปึ้งปึ้งนี่ไม่ธรรมดา
ผมฝึกมา 3 เดือนอ่ะ
โอ้โหเกินไปพี่เกินไป
เรา PROXIE คะวันนี้เราได้มีโอกาสร่วมงานกับ7 Delivery พูดถึงโอกาสดีๆแบบนี้ได้ไหมคะเชิญค่ะ
ครับ อ่ะ
ผู้ใหญ่ใจดีค่ะ
ครับก็ได้ครับผมก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีมากๆเลยครับที่ให้โอกาส PROXIE นะครับเพราะว่าพวกเรารู้สึกว่าพวกเราจะเต็มที่กับทุกๆงานอยู่แล้วครับแล้วก็พอได้รับโอกาสดีๆแบบนี้มาเนี่ยพวกเรายังตื่นเต้นทุกครั้งนะครับที่ได้รับโอกาสแบบนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆแล้วก็พวกเราแล้วก็พี่โจอี้จะทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด
ซึ่งต้องบอกเลยว่าพวกเราเองก็ดีใจมากจริงครับผมเพราะว่า 7 Delivery เนี่ยก็เป็นแอปที่พวกเรา PROXIE เองก็ใช้อยู่แล้วเหมือนกันครับแล้วก็เป็นโอกาสที่ดีมากเลยครับก็ต้องขอบคุณทาง 7 Delivery มากๆครับที่ให้เกียรติพวกเรามาเป็นพรีเซนเตอร์ครับแล้วก็พี่โจอี้ด้วยครับผมสนุกมากๆฮะ
ก็ถือซะว่าพวกเรา PROXIE แล้วก็พี่โจอี้แล้วกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวแทนวัยรุ่นแล้วกันนะครับ อยากจะเชิญชวนทุกคนมาสั่งอาหารครับผม Delivery ส่งความรักแล้วก็ส่งมอบสิ่งดีๆให้กันผ่าน7 Delivery นะครับ
นอกจากอาหารยังมีแบบของกิน
สั่งได้ทุกอย่าง
จริง
อยากได้อะไรกด
หรือจะบางทีอาจจะเป็นแบบอุปกรณ์เครื่องใช้แบบในห้องน้ำอะไรอย่างนี้ก็ได้
ได้อะไร
ฉันก็จะ
หาเอามาให้เธอ
ที่สำคัญนะครับแป๊บเดียว อีกเพียงแป๊บเดียวนะครับ ความรักจะไปหาพวกคุณแล้วครับ
สะดวก
สะดวกรวดเร็วครับ
ถูกต้องครับ
แสดงว่าเวลาช่วงทำงานหรือฝึกซ้อมอย่างนี้ทุกคนต้องกดแอปนี้ในการซื้อสินค้าแน่
ใช่ครับ
ใช่ครับ
มีอะไรที่คุณซื้อบ่อยๆไหมคะเป็นประเภทไหนเครื่องดื่มขนมหรืออะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเกลือแร่เติมพลังสิ่งของเติมพลัง
ขนมปังอะไร
ใช่ครับหรือว่าบางทีพวกเราแบบลืมแบบว่าแบบก่อนล้างหน้าหรือใดๆครับเราก็กดสั่งมาได้ครับใช่
บางทีพวกเรา PROXIE เหงื่อเยอะก็ต้องสั่งทิชชู่ครับผม
จริงครับ
หรือบางทีผมก็สั่งถ่านครับ
ฮะ
ไม่สั่งถ่านมาใส่พวกอุปกรณ์ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์อะไรเงี้ย ถ่านหมดอะไรเงี้ยครับ
นึกว่ามาใส่ให้วิกเตอร์รอนี่
ไม่ get
จะถ่ายกี่ก้อน
ไม่หมายถึงแบบต้องใส่ถ่านแบบวิกเตอร์จะได้มี energy ไงหมายถึงคิมเซล
อ๋อ get อะไรกัน
สรุปใส่ถ่านกี่ก้อน
แกล้งน้องเนี่ย
ก็สั่งอันนี้ละ
สามก้อนนะ ฮะแพมเพิร์ด
ทำไมสั่ง
แพมเพิร์ด
สั่งแพมเพิร์ด
ไม่เขา
อยากย้อนถึงเพลงนิดนึงลูกการทำงานเล่าให้ฟังหน่อยที่ทำงานกับพี่เขาเป็นยังไงบ้างม่วนเพิ่
คือตอนแรกก็บอกเลยว่าพวกเราเองคิมเองอ่ะคิมเองก็แอบเกรงครับเพราะว่าแบบพี่โจอี้คือเราก็ติดตามผลงานพี่โจอี้มานานครับแล้วก็พี่โจอี้คือแบบเก่งมากๆเป็นแบบศิลปินที่แบบร้องดีมากๆเก่งมากเพลงดีมากๆพวกเราก็เฮ้ยกลัวแบบพี่โจอี้เขาจะแบบทำงานกับเราได้ไหมหรือว่าแบบเฮ้ย เขาจะมาเล่นกับเราไหมเลยครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วพี่โจอี้คือแบบ friendly มากๆเลยแล้วก็แบบจูนกันติดก็คือนั่งคุยกันยาวเลยครับพี่
ใช่ครับ
จริงครับ
ตอนแรกผมตกใจมากตอนฟัง demo มีท่อนแรปที่เป็นแบบเหมือนมีดนตรีพิณแล้วมีแบบสำเนียงแบบว่าแบบภาษาอีสานหน่อยผมคิดในใจว่าผมต้องแรปท่อนนี้หรือเปล่าเนี่ยแบบมันแอบยากมากพอเขาบอกว่าอ๋อท่อนนี้
อ๋อท่อนนี้เป็นยกให้วิกเตอร์
ให้วิกเตอร์เลย
เด้อ
ไม่ใช่ ยกให้พี่โจอี้เลยนะก็
วิกเตอร์บอกสบายใจแล้ว
ผมรู้สึกว่ามันมีการผสมผสานกันเนาะครับระหว่างความแบบเป็นวัยรุ่นซนๆความเป็นแบบป๊อปสไตล์ PROXIE แล้วก็มีความแบบกลิ่นอายความแบบบ้านๆแบบมันเป็นแบบไทยๆพื้นบ้านพอมันมารวมกันผมรู้สึกว่าทุกอย่างมันดูกลมกล่อมแล้วก็แบบไปแบบเป็นในทางเดียวกันมากๆเลยอะไรเงี้ย
แล้วพี่โจอี้อะคะพอได้ทำงานกับน้องๆแล้วมันเป็นยังไงบ้าง
โอ้แบบน่ารักมากแล้วแบบเหมือนอย่างที่บอกครับเหมือนแบบเราได้เจอแบบแก๊งเพื่อนอะไรผมคือส่วนตัวผมเนี่ยไม่ค่อยได้เจอแบบผู้คนเท่าไหร่อยู่บ้านอะไรแบบนี้แล้วก็มาเจอกับ แบบไม่ค่อยมีเพื่อนที่แบบกทมอะไรเนี่ยเราไปทำงานเจอแบบวัยรุ่นรุ่นราวคราวเดียวกันมันก็รู้สึกคึกคืนแล้วก็ได้พูดคุยนู่นนี่นั่นบางทีได้เห็นกีตาร์ก็มาร้องเพลงกันอะไรแบบนี้ มันไม่เหมือนแบบทำงานแล้วมันเหมือนได้มาจอยกันแล้วก็มันสนุกครับ
ได้เต้นไปกับน้องไหม
ผมครับ ตื่นเต้นเหรอครับ
ไม่เต้นเต้นเต้น
โอ้แรกแรกแรกเต้นเยอะกว่านี้ครับ
โอ้โห
แรกแรกแบบผมบอกพี่ผมขอแบบนิดเดียวได้ไหมเพราะผมเต้นแบบผมเต้นแบบเป็นท่าไม่เป็นเต้นแบบมีเขาเรียกมี step ไม่เป็นถ้าแบบขออีกนิดนิดเดียวก็นิดหน่อยได้ไหมครับอะไรเนี่ยพี่คุณครูโบเลยปรับให้ก็เลยแบบ
ยังไงยังไง
แป๊บเดียว ความรักกำลังจะไปหา
ไม่แต่ว่าต้องบอกว่าเมื่อตอนเช้า sound check พี่โจอี้ก็เต้นนะเขาเต้นแบบ
เออเขามีลีลา
พี่เต้นอยู่นะพี่เมื่อเช้า
เริ่มติดใจไหม
ครับ
เริ่มติดใจไหมคะว่าได้ยกโชคกับน้อง
คือทีแรกผมไปเขาเรียกว่าไปเขาเรียกว่าไป ไปเขาเรียกนะครับก่อนที่จะเข้าค่ายเพลงเขาเรียกไปออดิชั่น คือทีแรกจะไปออดิชั่น
ออดิชั่นเลย
ก็จะเป็นแบบ บอยแบนด์อะไรแบบนี้แหละครับแต่ว่า คือด้วยความที่ ขึ้นรถเมย์ไม่ทัน ครับ เริ่มไปเรื่อยแล้วเริ่มไปเรื่อยแล้ว
เป็นงี้นี่เองคือถ้าวันนั้นคือรถเมทันวันนี้ที่อาจจะเป็น PROXIE
อาจจะไปถึงใช่ใช่
เป็นไอโยโจอี้ครับ
ก็เลยผมใช่ครับ
สุดท้ายเราจะฟังเพลงนี้ได้ที่ไหน
ผมก็สามารถรับฟังได้ streaming all platform นะครับผมเพียงพิมพ์ว่า Deliver
Deliver Love
รวมถึง MV นะครับผมก็อยากให้ทุกคนไปดูกันเยอะๆครับผมเพราะว่ามันเป็น MV ที่น่ารักมากๆ
จริงครับ
story ที่น่ารักคือเราส่งความรักไปถึงทุกๆคนแน่นอนครับผมฝากด้วยนะครับ Deliver Love
ฝากทำ challenge เพลงพวกเรา Deliver Love ด้วยนะครับ
ใช่ครับบิดมอไซค์ครับ
พี่มอไซค์
ครับพี่
ขอบคุณครับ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 
มากครับ
ขอบคุณครับ
เหมือนเรามาคุยกันไปเรื่อยนะวันนี้
เราคุยไปเรื่อยอยู่ ครับ
มีท่าประจำเออเซเว่น
เซเว่นนะครับเซเว่นเซเว่น
ครับ
เขาไม่ได้กัน